สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนี่ครับรถเบนซ์นะครับ C Coupe ครับ C43 ครับ คันนี้นะครับมาดูครับ นี่ครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับลำโพงตรงรุ่น Top Palace ครับ ครบชุดเลยครับ มานี่ซับวูเฟอร์ครับ ผมให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นลำโพงตรงรุ่นเลยนะครับ แม้กระทั่งตะแกรงนะครับเขาทำมานะครับ เป็นแบรนด์ของเขาเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนนะชุดลำโพงตรงรุ่นครบเลยครับ นี่ลำโพง center ครับ กรวยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ถามว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ รถคันนี้เนี่ยนะครับ เจ้าของรถนี่นะครับ ก็ได้เคยมาติดระบบจอ Android กันไปแล้วนะครับ แบบนี้ครับจอ 10 นิ้ว Android ครับ แต่ว่าชุดเครื่องเสียงเดิมเนี่ยจะเป็นชุดลำโพง Burmester มานะครับ หลังจากที่ใช้มาระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้รีวิวไปหลายคันแล้วว่า ใครที่ใช้ Burmester แบบนี้อยู่แล้วต้องการอัปเกรดคุณภาพเสียงนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนลำโพงครับ เปลี่ยนลำโพงเข้าไปนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมมาหยิบให้ดูครับ เปลี่ยนลำโพงชุดลำโพงเข้าไป เปลี่ยนแทนช่องเดิมเลยครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยนะครับ เปลี่ยนตะแกรงครับ จะเป็นชุด Top Palace ทันทีครับ แล้วเสียงดีขึ้นทันทีครับ เป็นการอัปเกรดคุณภาพเสียงเลยครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าติดตั้งกันแบบไหนครับ แล้วตอนเสร็จเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์คันนี้นะครับ แล้วก็ผมมาฟังเสียงนะครับ ชุด Burmester คันนี้ครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลำโพงตรงรุ่น Top Palace นะครับ ผมก็ฟังมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกัน แต่คราวนี้ครับผมมีความสงสัยครับ ผมก็เลย ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ผมจะมีเครื่องวัดครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยว่า เสียงก่อนเปลี่ยนเป็นยังไงครับ แล้วก็บันทึกกราฟไว้นะครับ แล้วหลังเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ นี่คือชุด Burmester นะครับโอ้แต่ตอนนี้นะครับในระบบรถเนี่ย ปรับอยู่แบบไหนของลูกค้าเนี่ยผมจะยังไม่แตะนะครับ เราจะเปลี่ยนใช้แบบเดิมเนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนลำโพงเลย นี่คือชุด Burmester นะครับ
朋友越来越多，
นี่ครับ
但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在 十字路。
ลองเพลงที่เป็น sub bass นะครับ ฟังกันง่ายๆ อันนี้คือชุด Burmester นะครับ เสียง shaker เสียงเคาะกลองนะครับ เสียงเบสนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาวัดกันว่าก่อนเปลี่ยนเสียงเป็นยังไงนะ สักครู่ครับ โอเค แล้วผมก็เอาไมค์นะครับ ตัวเครื่องวัดนะครับ มา วัดเสียงนะครับ ตัวนี้เราสามารถวัดความถี่ของเสียงได้ครับ แล้วเปิดสัญญาณ sine sweep ครับ ซึ่ง เป็นสัญญาณของความถี่แต่ละย่านนะครับ ออกมาครบทุกย่านนะครับ เพื่อดู character ของเสียงรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วนี่ครับก็คือ โน้ตบุ๊กครับ โปรแกรมนะครับ ผมซูมให้ชัดๆครับ โอเค ก็คลิปนี้ครับก็สำหรับ ใครที่สนใจครับ คืออยากจะรู้ว่ามันฟังดีขึ้นจริงหรือเปล่าครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถจะ มันไม่ใช่เป็นแค่ความรู้สึกครับ ผมก็เองก็อยากจะรู้ด้วยเหมือนกันว่า มันมีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นการ วัดคุณภาพเสียงนะครับของลำโพงชุด Burmester ชุดนี้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Top Palace ครับ กราฟจะเป็นอย่างนี้ครับ เราความดังมาตรฐานครับ ช่วงแตะประมาณ สูงสุดประมาณ 90 กว่าเดซิเบลตรงนี้นะครับ แล้วผมจะบันทึกเอาไว้ นะครับ ตอนนี้ถ้ามองเห็นใกล้ๆคือล็อกเอาไว้แล้วครับ เป็นสีแดง นะครับ แล้วผมจะเซฟไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอน เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เปลี่ยนลำโพงอีกชุดนะฮะ เรามาวัดกันว่า มีอะไรแตกต่างไปบ้างนะครับ นี่ครับ เซฟครับ ผมจะตั้งชื่อไว้ว่าเบนซ์นะครับ C43 นะครับ before โอเค เซฟไว้นะครับ นี่ครับ เซฟไว้ละ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ เรามาดูกันว่า นี่ฮะเห็นไหมพอผมพูดปุ๊บเนี่ยย่านเสียงกลางก็กระเด้งขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเห็นสีแดงนะครับ มันล็อกเอาไว้แล้วว่า character เสียงคันนี้ตอนแรกเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลำโพงแล้วนะครับ มาดูว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยฟังเสียงกันแล้วก็มีอะไรแตกต่างกันไปบ้างนะครับ โอเคครับ ก็แกะแผงประตูมาแล้วครับ จุดติดตั้งลำโพงก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ tweeter เก่าออกมานะเราก็แค่หมุนล็อกออกมาแบบนี้ครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับ เปรียบเทียบว่า tweeter ของเก่าตัวนี้นะครับ กับ tweeter Top Palace ที่จะใส่ใหม่นะครับ แบบนี้ครับ นะฮะลองมองหน้าตัดดีๆจริงๆนะครับว่าตัวใหม่เนี่ยนะครับตัว Top Palace ตัวเนี้ย นะครับขนาดของโดมจะใหญ่กว่า นะครับโดมจะใหญ่กว่าประมาณข้างละ2 มิลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เข้าไปได้เลย นะครับ เข้าล็อกเรียบร้อยแล้วเสียงกลางครับเรามาดูครับแกะเสียงกลางออกมานี่คือลำโพงของเดิมที่เป็น Burmester นะครับ นี่ครับกรวยกระดาษเลยครับแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ครับลำโพงตัวใหม่ครับของ Top Palace ที่จะใส่เข้าไป นะกรวยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยแล้ว ทำไมความสำคัญก็คือ ลำโพงมันถูกดีไซน์มาให้ตรงรุ่นครับเห็นไหมไม่ต้องยึดน็อตครับ แค่ลงล็อกไปที่จุกยางของมันครับเพื่อกันเขาเรียกว่ากันเรื่องของการกระแทก นะครับเรื่องของการที่ว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยน็อตคลายตัวครับคือแบบนี้ นิ่งสนิทแน่นอนครับ นะครับเราก็สามารถจะอัปเกรดคุณภาพเสียงลำโพงด้วยการเข้าช่องเดิมแบบนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวกลับแผงดูครับ นี่ฮะแล้วแผงประตูก็ด้านหน้าก็จะเหมือนเดิมแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จนะครับ โอเคครับแล้ว C Coupe C43 คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงครับว่าลำโพงเก่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วนี่ครับก็คือลำโพงเก่านะครับที่ตะกี้เราวิดีโอให้ดูไปบ้างแล้วอย่างเสียงแหลมหรือเสียงกลางครับที่เป็นกรวยกระดาษเนี่ยของ Burmester ครับ แล้วนี่ก็คือซับวูเฟอร์นะครับ ซับวูเฟอร์ของเดิมครับของ Burmester มาเลยครับถ้ามองใกล้ๆนะครับ ผมให้แสงส่องครับนี่ครับเป็นกระดาษปกติเลย นะครับขอบโฟมครับ นะครับ ผมก็มั่นใจว่าอะไรก็ตามที่เป็น OEM นะครับที่ให้มากับรถเนี่ยนะครับมันก็จะมีความ มีคุณภาพนะครับในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาฟังในรถกันดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วผมก็อยู่ในรถ Benz C43 คันนี้ครับ หลังจากเปลี่ยนชุดลำโพง Top Palace เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ก็ใช้จอ Android 10 นิ้วเลยนะครับ คันนี้ นะครับ แล้วเรามาฟังผมฟังแล้วครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างจากเดิมเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ที่เหลือก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าฟังดูแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเรามาดูครับ ตะกี้ นะทุกอย่างศูนย์หมดครับ อันนี้ตั้งแต่แรกนะครับ คือเราให้ตะกี้ตอนแรกเนี่ยเราลืมที่จะให้ดูไปนะครับ อันนี้คือเดิมๆครับ เอาแฟลตเลยครับ แล้วมาฟังเพลงนี้กัน นะครับ ลองฟังดูนะครับ ได้ยินเสียงที่เขาวางขวดลงบนโต๊ะไหมฮะ เสียงเปิดแชมเปญนะครับ เสียง เหมือนกับฟองฟู่นะครับ ของการเทลงแก้ว เสียงเปียโนนะครับ หรือว่าเสียงเปียโนนี่ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ฟังเพลงอยู่แล้วนะครับ จะรู้เลยว่ามันต่างกันเยอะมากเลย เนี่ย การทิ้งตัวลงไป
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
มีเขาเรียกว่ากระบังลมเขาเนี่ยมี
屋子里如果没有朋友来，
ไอระเหยออกมาเลยครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
แล้วเดี๋ยวนะครับ
并不代表空虚，
เป็นอีกเพลงครับ เพลงที่เป็นเสียงเบสนะครับ
在某些时候，
เพลงนี้ครับ
避免不了。
เห็นไหมฮะ การฟาดกลองครับ ความหนักลึกเนี่ย โดยเฉพาะเบสย่านลึกครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันสะเทือนกว่าเดิมเลยครับ แล้วโน้ตเบสนี่คมชัดมากครับ นี่ครับ แล้วถ้าท่านได้ยินนะครับ เสียง shaker นะครับ มันจะดูแล้วมันมีรายละเอียดมากขึ้นอีกครับ เครื่องเคาะก็ชัดขึ้นครับ อันนี้แค่เปลี่ยนลำโพงเลยนะครับ ลำโพงเดิม Burmester เปลี่ยนลำโพงเข้าช่องเดิมเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไม่ใช่แค่นั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดครับว่าหลังจากเปลี่ยนลำโพงไปแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับ ด้วยเครื่องวัดนะครับ สักครู่ครับ ตอนนี้ครับเราก็ทำการตรวจวัดเสียงนะครับ ในรถ Benz C-Class C43 ครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้เครื่องมือในการวัดเสียงนะครับ แล้วเราปล่อยสัญญาณ Sine Sweep มานะครับ เป็นการวัดเสียงนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนชุดลำโพงตรงรุ่นนะครับ ของ Top Palace แล้วนะครับ แทนชุดเก่านะครับของรถนะครับ แล้วเราจะมาดูที่ กราฟตัวนี้นะครับ นี่ครับ ด้วยเครื่องวัดครับ สีแดงเนี่ยนะครับ ก็เป็น เสียงที่ผมได้วัดก่อนเปลี่ยนลำโพงแล้วนะครับ ตอนก่อนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินคือตอนนี้ที่ขยับขยับอยู่นะครับ เป็นตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ล็อก กราฟได้เลยครับ นี่ครับ สิ่งที่เห็นแตกต่างกันครับ เห็นไหมฮะ ด้วยความดังที่เท่าๆกันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย่านแหลม ย่านกลางนะครับ ไปถึงย่าน sub bass นะครับ dynamic มากขึ้นหมดเลยครับ นะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดครับว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยหลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างพัฒนาคุณภาพเสียงขึ้นมาเยอะจริงๆครับ นะครับ แล้วลองมาฟังเพลงกันดูครับ นี่ครับ ต้องเรียกได้ว่า ประกายเสียงแหลมนะครับ ความหนักของเบสเนี่ย พัฒนาดีขึ้นมาเยอะเลยครับ จากเดิม
I felt
ก็ไม่น่าแปลกครับ ที่กราฟ
but you're so
ในเครื่องนี้บอกมาว่า มีอะไรที่แตกต่างกันไปเยอะเลยครับ
Now I'm trying
ผมลดเสียงนิดนึง อันนี้คือเป็นเสียงเพลงนะกราฟจะเปลี่ยนไปครับ แต่เสียงที่เราล็อกไว้อยู่ตอนแรกนี่เห็นไหมก่อนและหลัง นะครับ
I reckon it's again my turn.
โอเค ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ครับ ก็น่าจะเป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าลำโพงตัวนี้เนี่ย พัฒนาคุณภาพเสียงครับ ให้ดีกว่าตัวเดิมได้จริงๆครับ
I'm
ฟังกันกระหึ่มเลยครับ แบบนี้เลยครับ โอเคครับ